ได้มากแม่อั้มพัชราภาฟาดลุคนี้ออร่าแซ่บไม่แผ่วซุปตาร์เมืองไทยอั้มพัชราภาฟาดลุคนี้ออร่าแซ่บไม่แผ่วแฟนคลับแห่ขยี้ตารัวๆไม่ว่าจะอะไรก็ไม่อาจฆ่าความสวยความดีของเธอคนนี้ได้เลยจริงๆสำหรับซุปตาร์เมืองไทยอั้มพัชราภานับวันยิ่งสวยทั้งภายในและภายนอกจริงๆเพราะเจ้าตัวมักจะยื่นมือเข้าช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนและน้องหมาอยู่ตลอดยิ่งตอนนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตหนักจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สาวอั้มก็ไม่พลาดที่จะเข้าไปช่วยเหลือทั้งบริจาคเงินบริจาคสิ่งของอยู่เสมอทั้งออกสื่อและไม่ออกสื่อล่าสุดทำเอาแฟนคลับใจบางกันอีกแล้วเมื่อสาวอั้มฟาดลุคใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำยาวแหวกข้างลึกเสิร์ฟพร้อมแว่นตาสุดเก๋แถมยังโพสท่าประจำจือปากเบาๆยืนบนเก้าอี้ที่ใครเห็นก็ต้องร้องว้าวกันเป็นแถวมาพร้อมแคปชั่นขำๆว่าหามุมถ่ายจนจะหมดบ้านแล้วซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับและเพื่อนดาราต่างเข้ามากดไลค์กันกระจายและยังคอมเมนต์ชมว่าแม่สวยมากเบื่อความสวยแซ่บไฟลุกขอขอบคุณภาพอั้มพัชราภาภาพและแหล่งข้อมูลข่าว INN News ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ